อท้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มาต่อยกันที่สวนลุมพินีเอ้ที่สนามมวยลุมพินีเป็นแบบมวยคาดเชือก มวยคาดเชือกแบบเดียวเดียวหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น ไม่ต้องส่งตัวแทนมาเพราะว่าตัวแทนไม่ใช่นายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้น ผมเองสวมหัวใจของพี่น้องประชาชน ผมน้ำหนักเจ็ดสิบเก้า พลเอกประยุทธ์ก็น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบแปดไอ้เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเหมือนกัน อายุห่างกันยี่สิบเจ็ดปีผมสี่สิบพลเอกประยุทธ์หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้น ผมไม่ต้องการรังแกคนชรา ผมไม่ต้องการรังแกคนชราจะหาว่าเรารังแกเพราะฉะนั้นผมจะขอใช้แค่มือขวามือเดียว พันผ้าก๊อซ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงเข่าผมก็ขอพันผ้าก๊อซแค่นั้นแล้วขออนุญาตใส่คอนแทคเลนส์ เพราะว่าสายตาสั้นหกร้อย นะครับผมไม่ใช่นักมวย นะครับแต่เคยเป็นครูสอนเพาะกายมาก่อน เพราะฉะนั้นเคลื่อนไหวไม่เร็วมาก แต่ขอหมัดเดียว ขอหมัดเดียว ขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวหมายความว่ากติกาสามนาทีพอสามยกนะครับสามยก ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นกรรมการ ให้นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านเป็นกรรมการ นะครับ แล้วก็กติกาเนี้ย คือถ้าพลเอกประยุทธ์แพ้ พลเอกประยุทธ์ต้องสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีเปิดทางให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปข้างหน้าให้ได้ แต่ถ้าผมแพ้ นั่นหมายความว่าประชาชนแพ้ด้วย ผมก็จำเป็นต้องลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทันทีเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ผมจะให้คำสัตย์ไว้แล้วผมขอท้าพลเอกประยุทธ์ภายในสิบวัน ภายในวันที่สามสิบวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รับคำท้าผม ถือว่าหน้าตัวเมีย ใจประซิว เสียชื่อกองทัพบกหมดเคยเป็นอดีตผู้นำกองทัพบกผู้นำเหล่าทัพ เป็นนายกรัฐมนตรีถือว่าใจประซิวที่สุดนะครับ เรื่องนี้ใช้กีฬาเป็นการตัดสินเพราะฉะนั้นใครจะมายื่นจริยธรรมคงไม่ได้เพราะต่อยที่สนามมวย นะครับเป็นไปตามกติกาสากล ไม่ถึงแก่ชีวิตแต่สามารถรักษาบ้านเมืองไว้ได้ เราก็จะทำบ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบสุขต่อไปม็อบที่ไปล้อมบ้านพลเอกประยุทธ์ก็จะไม่มี นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็จะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองให้กลับคืนสู่สภาวะปกติได้รวดเร็วขึ้นการต่อยไฟนี้เขาเรียกว่า ten fight ten เป็นการต่อยเพื่อบ้านเมือง เป็นการต่อยเพื่ออิสรภาพของพี่น้องประชาชนที่ปลดแอกจากระบอบประยุทธ์ จันทร์โอชาปลดแอกจากระบอบคอสอชอเดิมที่ยังคงเหลืออยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่กล้า ก็รีบเซ็นใบลาออกแล้วยื่น ไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซะแล้วขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี